สีฝ้ายเส้นนี้เป็นฝ้ายอันศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยแต่งงานกันเหรอ
ผูกแขนแล้วสิมีฤทธิ์หุ่งเฮืองไปหน้า ไปกรุงเทพเฟื่องฟ้าให้ก้าวหน้าเฮืองหุง แนวใดดีให้หมายมุ่ง
แต่ฟังไม่ออกอ่ะสิประเด็นน่ะ
ใจ ดังใจฝัน อย่าลืมไกลทางบ้านของ
บายสีครับ
ข้า เจ้าเมือง
เอาเป็นพ่อลูกเหรอฉันนึกว่าแฟน แล้วจะไม่ให้ดิฉันดูแชทได้ไงดิฉันไม่รู้เรื่อง ขอดูแชทหน่อยแล้วกัน เป็นพ่อลูกใช่ไหมโอเคโอเค เนี่ยแดนเซอร์โรงเรียนเนี้ยดีมากเลยอ่ะดีมากเลยโรงเรียนเนี้ยม.2เหรอเนี่ยอยากเห็นหน้าครูเลยอ่ะอยากเข้าไปคุยกับครูว่าครูคะเกิดอะไรขึ้น คุณครูขามันเกิดอะไรขึ้นไหนเรื่องราวมันเป็นยังไงเนาะสามารถ train เด็กม.ต้นให้ได้ดีได้ขนาดนี้เลยอ่ะ คุณครูสอนยังไงเอ่ย
เดินทางมาไกลแค่ไหน
มาเยาวราชแล้วเหรอ
หัวใจ ตั้งความฝัน
มาเยาวราชอย่างนี้
ความหวังคอยเป็นพลัง ผลักสู้ทุกวันให้ผ่านเมืองไกลนี้ใจมันท้อ
เห็นป้าเวลาแบบที่เรามาต่างแต่เขาเรียกอะไรนะ
แค่ไหน ความฝันที่ตั้งใจไว้
จากเด็กต่างจังหวัดมาเมืองกรุงเนาะมันก็จะมีความแบบแสงสียิ้มแย้มดูเป็นคนแบบไม่มีพิษมีภัยเนาะ
เย็นอ่อนโยนพัดผ่าน
ยิ้มแย้มแบบทุกอย่างสวยงามเนาะ
ตามันก็รินไหลไม่รู้วันใด จะเดินไปถึงสักที เหมือนมีคน
เป็นช่างตัดผมเหรอ
คอยกระซิบบอก
อ๋อเด็กเสิร์ฟ
ว่าท้ออ่อนแรงเมื่อไร
เป็นเด็กเสิร์ฟ
ยังคงเหลือที่
ดิฉันมองว่าเป็นช่างตัดผม
ให้ฉันได้เดินกลับไป อยากกลับไปซบดินที่ที่เดิมบ้าน
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
เมืองชั่วคราว
อ๋อเพลงกลับบ้านโอเคโอเค
จาง
ลั่นเลยช่องช่างตัดผม
กลับไป
นึกว่าช่างตัดผมไงก็เจที่เดินออกมาข้างนอกเขาดูเปรี้ยวอ่ะดูเหมือนช่างทำเหมือนช่างทำผมอ่ะดูดัด ลอนดิ
ไปซบ
ดัดลอนขนาดนั้นอ่ะ
ที่
อ๋อเจอเสีย นึกว่าช่างตัดผมประเด็น ขอโทษได้ไหมล่ะ นึกว่ากระจกอันนั้นน่ะ อ๋อคุณพี่แหมมาตั้งไกลน้ำเปล่า อ้าวเปียกจริงว่ะ ทำอย่างนี้เขาทำไมไปไหว้เขาเลยลูก ก็มันมา แตะเนื้อต้องตัวหนูไง ไล่ออกเลยเหรอ ไฟเอาเลยเหรอ ไล่ออกเลยเหรอ
อยู่เมืองไก่ใจชอกช้ำยังฮ้อนห้ำขนิงหา ตีตลอดออกขี้มากระนกติงต้องผ้ากันฟอน ให้คืนย้อนเมื่อบานเฮาเด้ออีลาเด้อ
โอ้ยเสียงพ่อใช่ไหม
ที่เดิมบ้านเรา
โอ้
ชั่วคราวความเหงาไม่เคยจางหายอยากกลับไปสักที
เอาหนูกลับบ้านเลยเหรอลูก
จากมา ไกล อยากเอา หัวใจ ไปซบลงไอ อุ่นเด้
โอ้ยพอมากเลย
ตอนเป็นเด็กน้อย พากันลอยแล่เล่นลง
โอ้ my god สวยมากเลย
ส่งลายคงมาลองลืมบ้านเฮา
นี่สินะกลิ่นอายที่อยู่ที่บ้านเนาะวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้เนาะกลิ่นอายความสนุกสนานเนาะ ความแบบคนต่างจังหวัดเขามีความแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะโธ เธอขออีก3เพลงโชคุณน่าจะเธอจะไม่น่าจะไหวแล้ว อันนี้น้องเขากลับบ้านเลยใช่ไหมหรือว่าเขาก็ยังอยู่กรุงเทพหรือว่าไง
เสียงแคนเข้าซอ แววเสียงซ้อนอลอแคนแต่เล่นเต้นเสียง
เออ นี่ไงโชว์ให้รู้ว่าเมืองกรุงมันเป็นยังไง บ้านเรามันเป็นยังไงเนาะความสุขมันแตกต่างกันเลย ความสุขมันแตกต่างกันเลย
ถึงไปอยู่ต่างแดนสายแนนบ่เคยเสื่อมคลาย ได้กลับมาสู่ถิ่น
โอ้ my god
มีแม่พ่อพี่น้องอาว
ดีมากเลยเนาะ
อีสาน
อยากไปย้อนดูเลยอ่ะแต่ไม่ใช่วันนี้
ตามประสา
อยากไปย้อนดูทุกโรงเรียนเลยตอนเนี้ย
อีสาน บ้านเฮา
อีสานบ้านเฮาอ่ะ โอ้ยอยู่กับพ่อน่ารัก โอ้ยอบอุ่นเนอะดูอบอุ่นมากๆเลยอ่ะ ดีอ่ะ เธอวันนี้ไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้หยุดอยู่บ้านทั้งวันเลย กี่โมงดีทุกคนบอกมาสิว่าจะดูกี่โมงพูดมา